สวัสดีครับสหายดนตรีมิวสิคครับผม โอเค ตัวต่อไปกันเลย ขออนุญาตตั้งเสียงแป๊บหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้อยู่กับ Yamaha รัวๆเลยนะ ตัวที่ลงไปเมื่อกี้ก็ปิดไปแล้วนะ คือของอ่ะมันจะปิดเรื่อยๆนะครับผม ลูกค้าก็เข้าไปดูหน้าเพจผมก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบตัวไหนก็ส่งรูปมาดูพี่ถามเลยว่าพี่ตัวนี้ยังอยู่ไหมตัวนี้ยังอยู่ไหมนะครับผม มันมีลูกค้าชอบถามว่ามีตัวไหนบ้างครับ ส่งรูปมาให้ดูหน่อย คือมันของพวกนี้เวลาผมทำรีวิวเสร็จผมก็ลงทำรีวิวผม set up เสร็จผมก็ลง set up เสร็จก็ลง บางตัวที่ลงไปมันก็ทยอยปิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เลยไม่รู้จะส่งตัวไหนให้ดูนะครับผมอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะ ลูกค้าลองเลื่อนดูตัวไหนที่ผมยังไม่กากบาทว่าขายแล้ว ก็คือตัวนั้นยังอยู่นะครับผม โอเค FG 200D Japan นะครับผมสภาพสวยๆกันเลยนะครับผมตัวเนี้ยเพิ่งขึ้นสายเสร็จไปเมื่อกี้ ผมขึ้นเป็นสายเบอร์ 10 ให้นะครับผมขออนุญาตเล่นให้ฟังอีกทีนึง เดี๋ยวผมหา capo ก่อน ผมชอบเล่น อ๋อนี่ไง ผมชอบเล่นใช้ capo อ่ะโอเค นี่ เวลาผมเล่นกีตาร์ในวงเล่าผมใช้ capo เพราะว่าน้องผู้หญิงอีกคนมันเป็นคนร้องนะครับ เสียงมันแหลม เนี่ย ไอเสียงที่สั่นๆน่ะสปริงของคาโป้นะไม่ใช่กีตาร์นะ <laughs> FG 200D Made in Japan อ่ะโอเคเนื้อเสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้ ผมมาใช้ pick หลังๆเนี่ยผมเริ่มมาใช้ pick บางเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอันนี้จะเป็น pick ที่ผมใช้ 0.7 pick ตัว M ลองฟังเสียงกันดูก่อน แต่พอผมมาใช้ pick บาง อันนี้จะเป็น น่าจะ 0.4 เนื้อเสียงมันจะแตกต่างกันเลย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคนชอบเล่น pick บาง ถ้าคนที่ชอบเนื้อเสียงใสๆก็เล่นพวก pick บางไปเลย แต่มันแล้วแต่คนชอบนะ <laughs> ผมไม่ค่อยถนัด โอเค 200D นะครับผม โอ้แจ๋ว มาเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันต่อเลย ตัวนี้ FG 200D Made in Japan ใครที่กำลังมองหากีตาร์วินเทจญี่ปุ่นสวยๆ เอาไว้เล่นนะครับผม ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีอีกตัวเหมือนกัน สภาพโดยรวมแล้วถือว่าสวยครับ ตัวนี้สวยเลยนะครับผมอ่ะตรงหัวไล่ให้ดูจากหัวก่อนเลย ก็ตามนี้เลยนะครับผม มันจะมีเหมือนเป็นจุดขาวๆตรงหัวเล็กๆน้อยๆคล้ายๆฝ้าเป็นจุดๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ไม่น่าเกลียดครับ โดยรวมแล้วสวยเลยนะครับผมไม่เป็นไรไม่น่าเกลียดให้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะครับผมอ่ะตามนี้แหละ โอเค ลูกบิดเดิมๆใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับผมข้อสวยเลยนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปอ่ะลูกค้าดูไปด้วยนะ คือผมเป็นคนขายของผมขายตรงๆนะครับผมว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนทางเราจะแจ้งทุกจุดนะครับผมโอเค ขนาดผมทำคลิปแจ้ง ผมยังมีปัญหากับไอ้ลูกค้าที่อยู่ อะไรวะจำเกาะสมุย ยังมีปัญหากับไอ้ลูกค้าคนแก่ที่อยู่เกาะสมุยเลย คือไม่ใช่หรอกคือเขาเล่นไม่ถนัดมือต้องการที่จะ เปลี่ยนกีตาร์ใหม่ แต่ผมไม่ให้เปลี่ยน <laughs> โอเคไม่ว่ากันอันนี้เรามาคุยกันเล่นๆนะครับผม คือขายของมา เป็นหมื่นตัวตั้งแต่ปี55มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นธรรมชาตินะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไร คอสวยเลยถึงไหนแล้วเมื่อกี้อ่ะอาจจะมีพวกเล็กๆน้อยๆทั่วไปตามนี้นะครับผมนี่ด้านหลังสวยครับผมก็เป็น ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆทั่วไปแค่นั้นเองนะครับลูกค้าลองดูไปด้วยนะครับผมโดยรวมแล้วสวยครับโดยรวมแล้วสวย ข้างๆ โอเค ตัวนี้ตำหนิไม่ค่อยมีครับผมกีตาร์สภาพดีข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยสภาพสวยเลยเต็มที่จะเป็นพวกขนแมวตรงที่ผมเล่นตรง pickguard เมื่อกี้แหละแล้วก็มีรอย อะไรวะเนี่ยหรือเปล่าเสี้ยนไม้หรือเปล่าลูกค้าดูไปด้วย ดำๆนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับ ทัชชิ่งต่ำเล่นง่าย ทัชชิ่งพอดีเลย เดี๋ยวขอวัดก่อน ปึ๊บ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  touching 2.25 นะครับผม ปรับแต่งไว้ให้ต่ำๆเล่นง่ายๆนะครับผม 2.25 จริงๆอ่ะมันต้องแต่งจริงๆมันต้องแต่งไว้ที่ 2.5 จริงๆผมแต่งกีตาร์ผมแต่งไว้ประมาณ 2.5 นะ ไม่อยากให้มันต่ำกว่านั้นเพราะว่า sustain หางเสียงมันค่อนข้างที่จะหายไปนะครับ โอเค 200D Japan ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,700 บาทนะครับผม ท่านใดสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลย ถ้าเจอในเพจในกลุ่มก็ทักแชทส่วนตัว ถ้าเจอใน Facebook ก็ ตระกูลของ D คนเล่นเยอะนะ 200D 250D 300D 400D น่าเล่นเกือบทุกตัวเลยนะครับผม ก็สนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทาง 250 กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500 ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ฝากด้วยครับ 200D Made in Japan 4,700 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ